ลูกหลานก็สิพ่อบ่ดิ
ห้าแปดห้า น้อยตัวว่าตะเหยียบให้ปู
ห้าแปดห้าเจ้
เฮ้ยฟังคักๆดีห้าแปดห้าดีเลขหาบดี
ห้าแปดห้า ห้าแปด
เออ ฟังคักๆเด้อเลขหาบดีห้าแปดห้า
ห้าแปดห้าพี่น้อง
เออ สามตัวนะคะ พี่น้องคะ
ห้าแปดห้าที่พ่อเพิ่นให้นั่น
เจ้าค่ะปูว่าหามาก่อนแล้วก็หาแปด
อุ๊ย ตุข่อยเฮ็ดคลิปให้เจ้า
อืมว่าแปดห้าแล้วมันก็อย่างนี้
ค่ะแล้วก็แปดหาน้ำคนเจ้าค่ะ
พ่อฟังก็หลับรู้
สามตัวนี้พ่อสามปูสามตัวสามตัวตรงตรงๆนี่พ่อสามปู
เอาสามตัวกับพ่อสร้างละปู
เอาเรียงมาได้เด้อลูก
ห้าแปดห้า
ข้างหลังก็
เจ้าจับต่อมาแหน่เด้อ
ให้รถรถรถแบบนี้
อืม สาธ
เอาเบิ่งเอาเดุ้อเบิ่งเอาเด้อเอฟ
มาคนมาหลายแค่
ซี เด้อ
เออ
เบิ่งเอาเด้อ
หัวรางวัลที่หนึ่งนี่แหละ
ออกมาอยู่ปูคน
โอ้ว่ามันสิมาฮอดเจ็ดสิบสองลำมันบ่มาบ่
เจ็ดสิบสองลำพี่น้อง
โอ้เจ็ดสิบสองลำ
สิบสองลำเด้อพี่น้อง
อันนี้เด้อเอฟซีปู่นาคมหาลาภเบิ่งเอา
มาสิมาฮอดเจ็ดสิบสองลำมาจันมันวัน
เอาเบิ่งเด้อค่ะ
เด้อ อ้อพามวลเอาเห็นบ่หั่น
บ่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 เห็นอันบ่เห็นอันนั้นเอาเอาใส่อีกเออถอยไปอีกถอยไปอีก
มาหลายกว่าเก่าเลยเนาะ
ค่ะ
เออนั่น
มาหลายกว่าเจ็ดสิบสองนี่เนาะ
อ่ะอ้อพามวลนำแน่นั่น
มาหลายกว่าเจ็ดสิบ
จ้า
สาวอ้อจะ
สองเยอะ
เอฟ ซี สาวอ้อห้าแปดห้า
จ้า
มันให้ผูกไว้รถได้เจ้าค่ะปูสิได้เฮ็ดได้สร้างให้มันแล้วเลยค่ะเจ้าค่ะ
จ้า เจ็ดสิบสองลำน้ำเด้อพี่น้องอย่าลืม
เดี๋ยวกูจะรอบเข้าไปแล้ว
จ้
ห้าแปด
ส
า
ห้า
าธ
กับเจ็ดสุองเจ็ด
เราให้กูมีเนี่ย
สองลำเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าค่ะ
เอามาเขียนเจ็ดสองก่อน
ให้กูได้ดีกูก็จะให้เลย
เอามาเขียนเจ็ด
อ่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสองลำสุ
สอง เจ็ดสองสุ
เอฟซีเบิดไปเลยนี่
ฟังนะ แล้วอยากได้ให้เฮ็ดได้รับไปสั่ง หากองบุญในกูเจ็ดสิบสองกอง กองละเก้าร้อย
สาธุ กองละเก้าร้อย
กองละเก้า
เอาแห่ผ้าป่ามาให้กูจะปากทางอยู่ว่าให้ไปไกลแบบนี้ปวดมั้ย
โอ้
เออคนว่าสาธุ
สาธุนะลูกยังว่าท่านไหนยางแข็งอยู่
เฮ็ดอะไรบ่ล่ะ
ได้จ้า
ได้ค่ะปู่ได้ค่ะ
วัตตวัตตาแมนปู
คันคันคันมันมีคันมันมีกองเงาตึงตึงอีสิ่งแห่งกันมาดิเนาะ
ได้เกินพูละ
โอ้ยข่อยว่าแล้วสาธุสาธุ
สิ่งแห่งกันมาเดียวคันมันมีอย่างกันน่ะ
สามตัวนี้ได้อีหลีละปู
สาธุ
ปูสามตัวนี้ได้แท้ปู
เจ็ดสองกล่องละเก้าร้อย
เอายามใจแล้วจำคำเขาไว้นะ
จ้า
สาธุ
กูขอสูเนื้อหงเก้าลำ
จ้า
เจ็ดสิบสองกอง
เจ็ดสิบสองกอง
ให้แห่มาตะคุณกูสิหายังตีมากระตังตะวันจะบ่เอาโหไม่กู กลัวมาก ปึ้งตึ้งตึ้งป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 ึ้งอะไรกูมาก
เรือหงเก้าลำเจ็ดสิบสองกล่องพี่น้อง
อื ม สาธุ
ถ้าหากว่าบอกเอาโหตุ้มตุ้มตุ้มให้กูกูเอา
อืม
เงาบ่เนาะ
อืม
ของเงาอย่างเดียวเนาะ
เดี๋ยวนั่นแหละกวางยาวอย่างเดียวแหละเจ๊งเจ๊งเล่เจ๊งเล่เจ๊งเล่เจ๊งกูมักแค่นั้น นะ
จ้
เฮ็ดให้กูได้เนี่ย
สาธุ
า ได้ค่
ได้ได้ปู่
เฮ็ดกูว่าได้กูเอาบัก
ะ
ได้ได้
น้อยเป็นตัวประกัน
ได้
ทำคำควรแล้ว หืม
ห้าแปดห้าเจ็ดสิบสองลำเนาะปูเนาะ
แล้วจะถูที่ไปเฮ็ดพิจารณาออก
อ่า ค่ะสา
นำให้แลกแจกไอ้ที่สุนสุตีบ่ได้ก็เป็นไก่อยู่ในขังล่ะ
สาธ
อ่า
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธ
คืองวดบก่อนนั่นแหละ
ุ
แล้วสิว่าจังไหนดีเนาะงวดนี้คันสุตีบ่ได้ก็สิเป็นไก่ที่ขังไว้น่ะ
เรือหงส์เก้าลำเจ็ดสิบสอง
อ่า กูบอกว่า
สาธุ
กองพี่น้อง
เพิ่นอันนั้นเพิ่นบอกเด้ อีพ่อใหญ่อยู่นี่เพิ่นบอกอิหยังหาแปดหากูบอก
ค่ะปู
แต่กูบอกให้กูว่าเฮ็ดเนื้อหงไว้กูก็รำ
เก้าลำ
เก้าลำ กับกองบุญเจ็ดสิบ
เอาเอฟ ซี
กอง
เจ็ด
สอง
บุญอีก
สิบสองกล่อง
เจ็ดสิบสอง
แคปหน้าจอ
สิบสอง
กอง
ไว้นะ
กอง
ดูเอานะ
สาธุ
ให้แห่มาทำบุญนี้เอาให้ครบเจ็ดสิบสองกองเด้
คะจะทำยังไงก็ทำ
จ้
วันที่หนึ่
จ้า
า
จ้า
เจ้าค่ะปู
งเด้ออันนี้วันที่หนึ่งเดือนแปดหก
อืม
หกแปดเด้อ
เอาเอาตามมาอันเด้อ
กองบุญ กองบุญกองละเก้าร้อย
จ้า
เอา
กองบุญกองละเก้าร้อย
เดี๋ยวความกาโกจังยิจินากาลุสุยนาภูหาจิเทกิโมกา
อ่ะอ่านลองให้ปูได้
สาธ
เกโมกาลุนามากันทิเทนะกทุวะ
จ้าอันุนี้แนวทางของปู่มาแล้วจ้าห้าแปดห้าพี่น้อง
สาธุ
อ่าองค์ปู่พญานาคไป
เรือหงส์เก้าลำ
ของ
มัด
เจ็ด
อ้อบ่ต้อง
แขนมัด
สิบสอง
ใส่
ขาอีไหนมันจับไปหันแล้วเอาไว้ให้ลูก
กล่องจ้า
ของอ้อไม่ต้อง
กูเด้อ
สาธุ
สา
สาธุ สาธุค่ะ เอาเห็นกันทั่วหน้าทั่วตาเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่เด้อค่ะเด้อ อ่ามักกะจัดขัดเฮากะเรียนผ่านเพราะว่าทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ
แต่ละต้นนั้นก็ทับนะ
จ้า
นับให้ลูกให้เต้าไปด้วยเห็นพี่น้องจะบอกเอฟ
เอา
ดูตัวไปบอกไปใจนะนับต้นนั้นใจกัน
ผู้ใดบ่ทันได้เสียบต้นเงินเพิ่น